ประเวศระทึกพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิดถูกผูกติดเสาไฟฟ้าปากซอยพัฒนาการ 65 เจ้าหน้าที่ปิดการจราจรเข้าตรวจสอบพบเป็นเพียงกระดาษม้วนกับแผงวงจรตำรวจคาดสร้างสถานการณ์ป่วนเมือง สุราษฎร์ธานีเจ๋งตำรวจเกาะพะงันจับตัวนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย 8 คนพร้อมงานเริ่มต้นเป็นลำไม้ไผ่และมีดอีโต้จับได้คาบ้านเช่าภายในสวนมะพร้าวรับสารภาพประกาศขายสุดท้ายเป็นบ้องกัญชาซื้อขายสินค้าในเพจสมุย Sell and Buy บอกหน้าตาเฉยไม่คิดว่าจะผิดกฎหมายเป็นซะงั้น บางปูหวิดดับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเสรีรุ่งสว่างขับรถแลนด์โรเวอร์ความเร็วสูงไปร้องเพลงที่งานบุญย่านแสมขาวชนท้ายรถกระบะนิสสันฟรอนเทียตกร่องน้ำได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเหตุเกิดบริเวณถนนสุขุมวิทหลักกิโลเมตรที่ 43 ซอยเทศบาลบางปู 111 สมุทรปราการเศร้าวัยรุ่นพระประแดงก่อเหตุทะเลาะวิวาทก่อนใช้อาวุธปืนยิงใส่คู่อริแต่พลาดเป้ากลับไปโดนนางศรีชาติศรีสุวรรณคุณป้าวัย 63 ปีเสียชีวิตคาที่เหตุเกิดเมื่อคืนนี้หน้าที่ว่าการอำเภอ ปทุมธานีเริ่มแล้วทหารเกณฑ์วันแรกคึกคักบรรดาชายไทยดีหนึ่งประเภทหนึ่งทยอยสมัครใจรับใช้ชาติด้านเจ้าหน้าที่คุมเข้มคนอ้วนและสาวประเภทสองถูกคัดออก กรุงเทพตำรวจท่องเที่ยวระดมกำลังกวดขันปราบปรามมาเฟียต่างชาติตามสถานบันเทิงย่านประตูน้ำซอยนานาและสุขุมวิทตรวจปัสสาวะนักท่องเที่ยวผิวสี 72 รายส่วนใหญ่เป็นชาวไนจีเรียพบมีนักท่องเที่ยวมีสารเสพติดจำนวนหนึ่งส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย พิษณุโลกอากาศร้อนในช่วงนี้ทำให้กุหลาบขาวบนอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเบ่งบานจนเต็มลานหินปุ่มและลานหินแตกสวยงามและลานตามากนักท่องเที่ยวเชิญชมได้ครับ อดีตวันนี้เมื่อปีพ.ศ. 2448 ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 หรือพระปิยมหาราชทรงประกาศเลิกทาสในราชอาณาจักรสยามโดยตราเป็นพระราชบัญญัติทาสรศ. 124 ส่วนในปีพ.ศ. 2457 เป็นวันเกิดของนายสวงทรัพย์สำรวยหรือใครๆก็รู้จักว่าล้อต๊อกศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงจบป.7 จากโรงเรียนวัดนวลนรดิศชื่อล้อต๊อกมาจากภาพยนตร์เรื่องใกล้เกลือกินเกลือรับบทเป็นเสี่ยล้อต๊อกคนจนที่ร่ำรวยขึ้นมาแล้วลืมกำพืชตัวเอง วันนี้เช่นกัน พ.ศ. 2524 เป็นวันเสียชีวิตของครูเอื้อสุนทรสนาน ชาวอำเภออัมพวา บรมครูของนักดนตรีไทย ผู้มีผลงานเกินกว่าจะพรรณนา เมื่อปี 2552 ในวาระครบรอบ100 ปีชาตกาล ยูเนสโก ยกย่องให้ครูเอื้อเป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาวัฒนธรรม ดนตรีไทยสากล
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง อันความหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนที่ในโลกเรา ทั้งเขาทั้งเราก็คงจะเห็นทั่วกัน ฉันชื่นใจเมื่อได้เห็น หัวใจเต้นเพราะได้เห็นดวงหน้า รูปแก้มนวล ช่างยวนเยาตรึง จิตคะนึงถึงความรักษาหรือไทย
เฉยชาอยู่ใหญ่ เอาฮ่าฮ่าใครต่อใครหลายรายทั้งนั้นน่ะ
ฮิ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 จะดูให้ดีเขาลีลาดกัน
แฮ่แฮ่แย่ยันเห็นเขาเต้นกันเสียวสั่นอุรา
โอ้โหโอ้โห โยเยโยไป
เอาฮ่าฮ่าใครต่อใครยัง